สวัสดีครับ เนื้อหาในส่วนที่สองนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการตั้งค่าและการปรับแต่งเพจนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าใช้เพจได้สองวิธีด้วยกันนะครับ ในวิธีแรกนี้หากเราอยู่หน้าแรกของหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ วิธีแรกที่เราจะสามารถเข้าใช้เพจได้ก็คือ เข้าตรงเมนูเพจทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับผม เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้แล้วก็จะสามารถที่จะไปสู่หน้าเพจของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเพจที่เราเข้ามา ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตรงชื่อบัญชีผู้ใช้ด้านบนนี้จะเป็นชื่อของ โปรไฟล์ปกติของเรานะครับ ก็คือชื่อ ชื่อบัญชีผู้ใช้ของเรา ส่วนที่สองนี้จะเป็นชื่อเพจที่เราตั้งขึ้นมานะครับ และวิธีที่สองนะครับที่เราจะสามารถเข้าใช้เพจของเราได้ ก็คือวิธีที่ วิธีให้คลิกจากทางทางด้านมุมบนขวาของมือนะครับ คลิกแล้วก็เลือกใช้ชื่อบัญชีในชื่อเพจของเรา ซึ่งตัวอย่างนี้ก็คือ Skyrunner นะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าเพจของเรา ซึ่งหน้าเพจที่เราเข้ามานะครับ จะเห็นความแตกต่างว่า ตรงชื่อผู้ใช้ด้านบนหากเราใช้วิธีที่สองนี้ ชื่อผู้ใช้ด้านบนจะเป็นชื่อเพจของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อเพจกับชื่อผู้ใช้จะชื่อเดียวกัน นั่นคือว่าเป็นการสลับบัญชีผู้ใช้ระหว่างโปรไฟล์และก็เพจ หากเข้าวิธีการแรก ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่อโปรไฟล์ของเราอยู่ แม้จะเข้ามาใช้หน้าเพจก็ตาม เข้าตามวิธีที่สองคือคลิกทางด้านมุมบนทางด้านขวามือ จะเป็นการเปลี่ยนผู้ใช้จากโปรไฟล์มาเป็นเพจโดยตรงนะครับ แต่ทั้งสองวิธีนี้สำหรับการเข้ามาตั้งค่าต่างๆนั้นไม่แตกต่างกันนะครับผม แต่จะแตกต่างกันในการ ที่จะเข้าไปโปรโมทเพจของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดกันในเนื้อหาของส่วนการโปรโมทร้านนะครับ ตรงนี้เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ แผงควบคุมสำหรับผู้ดูแลนะครับ หรือว่า Admin Panel นะครับ ส่วนที่เราจะต้องได้ใช้บ่อยๆ ก็คือตรงบริเวณแผงด้านบนนี้คือการแก้ไขเพจ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมีเมนูต่างๆให้เราเลือก ซึ่งเมนูที่เราจะได้ใช้ประจำก็คือการอัปเดตข้อมูลนะครับ หากเราคลิกไปตรงนี้ เรียบร้อย หน้าจอก็จะมีเมนูต่างๆ มาให้เราเลือกใช้งานมากมาย เมนูต่างๆ เหล่านี้เราสามารถที่จะเข้าไปปรับตั้งค่าต่างๆได้ การตั้งค่าของคุณ การจัดการสิทธิ์ข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งหากในขั้นตอนที่เราลงทะเบียนขั้นตอนการสมัครนั้น เรายังไม่ได้กรอกข้อมูล เราข้ามมาข้ามมาเรื่อยๆ เราสามารถที่จะมาเพิ่มข้อมูลในตรงนี้ได้นะครับ ตรงข้อมูลเบื้องต้นนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือตรงแท็บที่ชื่อว่าแอป ตรงนี้ครับคือแอปพลิเคชัน ตรงนี้นี่เองที่เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เหมาะและก็ที่จะช่วยให้ร้านค้าของเราแตกต่างและโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปกันนะครับในการเข้ามาปรับแต่งค่าต่างๆในเพจนะครับ ทีนี้เราก็มาลงมือกันเลยนะครับ เราเข้ามาที่ Facebook ของเรา แล้วก็ไปเลือกที่ เพจร้านค้าของเรานะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาถึงเพจนี้แล้วนะครับ หากคนใดที่ได้ลงรูปหรือว่าข้อมูลในเบื้องต้นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราหรือว่ารูปร้านค้าของเรานะครับ แต่ถ้ายังไม่มีเราก็จะมาเริ่มเราก็จะมาเริ่มต้นกันตรงนี้กันเลยนะครับ ตอนแรกเราก็เลือกรูปภาพเพิ่มภาพปกก่อนก็แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ตกลงไปนะครับ อัปโหลดจากรูปภาพจากคอมพิวเตอร์นะครับผม โอเค แล้วก็กดอัปโหลดมา รอสักครู่นะครับ อ่า โอเค มาแล้วครับ รูปภาพของผมมาเรียบร้อยนะครับ อ่า ตรงเพจตรงนี้ผมจะทำเป็นเพจ อ่าขายสินค้าที่ชื่อว่า Skyrunner หรือว่าขากระโดดขาจิงโจ้นี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์กีฬา Extreme ที่มาใหม่มาแรงมากช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่มีสินค้าตัวไหน ที่กำลังขายสินค้าตัวไหนอยู่ก็สามารถทำรูปภาพหรือว่าหน้าร้านของคุณเองได้นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมหรือว่าทำยังไงให้ดูสวยงามนะครับ โอเค พอเราเลือกรูปมาแล้วก็กดที่บันทึกนะครับ ก็จะได้ภาพนี้เป็นภาพหน้าปกของเรา โอเคครับ เรียบร้อยครับต่อไปแล้วก็มาเพิ่มรูปภาพตรงโปรไฟล์นะครับ เราก็เลือกจากโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ โหลดจากรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเราเดี๋ยวรอโหลดสักครู่ครับ โอเคมาแล้วครับ ก็ให้เป็นรูปจิงโจ้ก็แล้วกัน ตรงนี้อาจจะเป็นรูปของของคุณเอง รูปร้านค้าหรือรูปโลโก้ หรือตราสัญลักษณ์ที่คุณทำมาที่ว่าจะเป็นยี่ห้อของสินค้านั้นๆนะครับ เพจหนึ่งอาจจะทำสินค้าแค่ตัวเดียวหรือหลายสินค้าก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับ หนึ่งโปรไฟล์สามารถสร้างได้หลายเพจ ดังนั้นหากคุณมีสินค้าไม่เยอะและสินค้าแต่ละชิ้น มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ก็ควรจะแยกเป็นเพจของสินค้าแต่ละชิ้นของใครของมัน ก็จะทำให้ดูง่ายและก็ดูสะอาดสะอ้านดูน่าดูมากยิ่งขึ้น อย่างตัวนี้ผมก็จะทำเป็นของ Skyrunner ก็จะเน้นที่ Skyrunner อย่างตัวเดียวนะครับ โอเค นี่คือชื่อเพจของผมนะครับ Skyrunner ขาจิงโจ้ขากระโดด ผมก็เลือกรูปโปรไฟล์มาเป็นรูปจิงโจ้ เพื่อให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของร้านเรานะครับ โอเค เราก็จบในส่วนของรูปภาพหน้าปกแล้วก็โปรไฟล์นะครับ ถัดไปเราก็มาดูข้อมูลนะครับผมข้อมูลของเราตรงนี้ถ้าเราได้ลงข้อมูลไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เราลงทะเบียนเข้ามาก็จะมีข้อมูลมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถมาเพิ่มหรือมาแก้ไขในภายหลังได้ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดเวลาเปิดปิดของเราแล้วก็โอเคตั้งเวลาไว้ คลิกเข้าไปนะครับ โอเคเราก็กดเพิ่มตรงนี้เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ พอกดบันทึกปุ๊บตรงนี้ก็จะหายไปแต่ข้อมูลก็จะไปโชว์ในหน้าเพจของเราเวลามีคนสนใจหรือลูกค้า แวะเข้ามาดูในเพจในร้านค้าของเรานะครับ ในส่วนที่สองตรงที่ว่าเกี่ยวกับก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับร้านหรือว่าเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็กดไปเลยนะครับ อ่าโอเคก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะให้เรา ได้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนแรกตอนที่เราลงทะเบียนเราลงข้อมูลมาแล้วตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของเราเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงข้อมูลก็โอเคเรามาเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อโอเคแล้วก็ แก้ไขได้ นะก็จะส่งมาที่ตรงที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับซึ่งในตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตรงที่เราเลือกนะครับโอเคแต่เราไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว กีฬาสันทนาการกิจกรรมเราก็มาเลือกเป็น อุปกรณ์กีฬากลางแจ้งอุปกรณ์กีฬาโอเคตรงนี้ได้นะครับ เรียบร้อย ตรงนี้ข้ามไปก่อนหน้าเว็บอย่างเป็นทางการตรงนี้เรายังไม่มีตรงชื่อนี่คือชื่อเพจของเรานะครับชื่อเพจของเราเราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เพจเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตลอดนะครับจนกว่าจะมีคนกดไลค์ ยี่สิบห้า คนขึ้นไปเมื่อมีคนกดไลค์ครบ ยี่สิบห้า คนขึ้นไปชื่อเพจของคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ช่วงนี้สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับจะเป็นชื่อรวมทั้งภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยสลับกันยังไงก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นชื่อที่บ่งบอกถึงสินค้าสามารถให้คนรู้ได้ว่าเราทำอะไรขายอะไรจะเอาแบบตรงๆไปเลยหรือจะเอาเป็น ชื่อเก๋ๆเท่ๆตามแต่ที่คุณจะคิดได้นะครับ โอเคตรงนี้เลือกการเริ่มต้น ก่อตั้งเมื่อเปิดแล้วเราก็เอาโอเคตรงไหนก็ได้ครับผม เปิดแล้วโอเค ชื่อที่อยู่โอเคนะครับ อ่ายังไงเวลาชั่วโมง เวลาทำการของเราก็ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ก็จันทร์ถึงอาทิตย์เที่ยงถึงเที่ยงคืน หากเราจะเพิ่มช่วงเวลาเป็นบางวันก็โอเคเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เกี่ยวกับก็สินค้าของเรานะครับ พิมพ์เข้าไป Sky Runner นะครับ ตรงนี้แล้วก็ข้อมูลมาลงนะครับผม ตรงนี้เราก็ข้อมูลหรือรายละเอียดของสินค้ามาลงซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราได้เตรียมไว้แล้วเราก็โอเคเราก็ก๊อปมาวางทันทีก็จะมีรายละเอียดสินค้ามาเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงราคาหากสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่มีกำหนดราคาแน่นอนหรือว่าภายในร้านขายของราคาตั้งแต่ช่วงราคานี้ถึงราคานี้ก็กำหนดลงได้หรือไม่จำเป็นที่จะกำหนดก็ได้นะครับโอเคตรงนี้ก็ใส่ ใส่เบอร์โทรติดต่อของคุณเองลงไปนะครับผม เบอร์โทรเรียบร้อยก็ใส่อีเมล อีเมลที่จะใช้ติดต่อ ซึ่งบางทีบางคนอาจจะเปิดหลายอีเมลเพื่อไปสมัครหลายอย่างหลายเขาแต่ให้ มีข้อน่าสังเกตตรงนี้นะครับ อีเมลตรงนี้ก็ให้เป็นอีเมลที่คุณใช้จริง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการติดต่อกับลูกค้านะครับ โอเค แล้วก็เว็บไซต์หลัก หากคุณมีเว็บไซต์ที่ทำการขายของขายสินค้าอยู่แล้ว ก็เอาเว็บไซต์ตรงนี้ เว็บไซต์นั้นมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อย่างของผมก็มีเว็บไซต์ขาย Skyrunner เองอยู่แล้ว เราก็โอเค เราก็ลิงก์เอา ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์มาวางตรงนี้ โอเคนะครับ โอเค เรียบร้อยก็บันทึกครับ โอเค เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับเข้าไปดูที่ หน้าเพจของเรา อ่า ทีนี้เมื่อกี้เราเพิ่มข้อมูลตรงนี้ไปแล้วนะครับ เกิดลูกค้าเข้ามาแล้วก็อยากจะดูเกี่ยวกับเรา เราก็ ลูกค้าคลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะมีรายละเอียดให้ลูกค้าได้ดู โอเคนะครับ รายละเอียดก็จะมาเพิ่มตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มีทั้งเบอร์โทร มีทั้งเว็บไซต์ หากเราลงอีเมลเมื่อกี้ก็จะมีอีเมลของเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเค กลับไปที่หน้าเพจของเราอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ สำหรับหน้าตาของเพจเราก็เรียบร้อยนะครับ อ่า ตรงนี้เพจ อ่า รูปนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นโพสต์แรกของเรานะครับ ซึ่งเพจของเราได้อัพขึ้นเรียบร้อยแล้ว โอเค มีรูปข้างล่างอีกรูปหนึ่งที่จะให้เราสามารถใส่รูปข้างล่างได้ แล้วก็เลือกรูปข้างล่าง อ่า เลือกรูปมาใส่ด้านล่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกรูป อัปโหลดรูปจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โอเค รูปมาแล้วนะครับ เราก็กดบันทึก อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างว่ารูปของเรามาหรือยังนะครับ อ้าว มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ใช้รูปข้างบนกับข้างล่างก็ใช้รูปเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครมีรูปภาพสวยๆ เป็นรูปที่ วางธีมอะไรกันมาเรียบร้อยก็เอามาลงได้เป็นทั้งรูป รูป cover นะครับ รูปด้านบนรูปปกนะครับ แล้วก็รูปด้านล่างนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผม อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราลง รูปภาพหน้าปกรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปที่เมนู แก้ไขเพจด้านบนนะครับ ซึ่งตรงแผงควบคุมทั้งหมดนี้ ตรงนี้เองที่เราจะใช้มากที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็กดไปได้เลยนะครับ กดมาตรงแก้ไขแล้วก็ไปที่อัปเดตข้อมูล อ่าโอเคครับผม เราก็มาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะครับ การตั้งค่าของคุณนะครับ โอเคพอคลิกมาก็จะมีสองหัวข้อนะครับ รูปแบบการโพสต์ อ่าซึ่งในตรงนี้ช่องด้านบนนี้นะครับ ถ้าหากคุณติ๊กตรงนี้นะครับ การโพสต์ทุกโพสต์ของคุณจะโพสต์ในนามของเพจ ไม่ว่าคุณจะเข้า ใช้ในชื่อของโปรไฟล์ส่วนตัวก็ตามนะครับ ถ้าหากเป็นบัญชีนี้ก็จะเป็น โพสต์ในนามเพจตลอด แต่ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกได้ว่าโพสต์ในนามของโปรไฟล์ปกติ หรือในนามของเพจก็ได้ หากคุณทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นร้านค้าโดยเฉพาะ เราก็เลือกที่จะโพสต์ในนามของเพจไปเลยก็ได้ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ติ๊กไป ส่วนด้านล่างก็คือการส่งอีเมลแจ้งเตือนต่างๆ ถ้ามีการโพสต์มีการส่งข้อความถึงเราให้ระบบส่งอีเมลแจ้งเตือนให้เรา แล้วก็ติ๊กไปเลยครับ โอเคผ่านติ๊กเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง บันทึกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูใน เมนูที่สองคือการจัดการสิทธิ์ ซึ่งใน หัวข้อแรกนี้ก็คือว่า หน้าที่ไม่ได้เผยแพร่ก็หมายถึงว่าหากเพจนี้เรายังไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น อาจจะอยู่ในระหว่างจัดทำระหว่างปรับปรุง แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นเพราะเรากำลังทำหรือปิดปรับปรุงอยู่แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้โอเคนะครับ ข้อจำกัดที่ประเทศโอเคเราไม่ลงว่าประเทศไหน จำกัดเรื่องอายุ ก็ สิบสาม ปีหรือไม่จำกัดก็ ติ๊กไปเลยนะครับโอเคตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เลยดู เงื่อนไขต่างๆนะครับ ว่าจะอนุญาตให้ ทุกคนสามารถโพสต์ในไทม์ไลน์ของเราได้หรือไม่ โพสต์ได้ลงรูปได้หรือไม่ ทำเครื่องหมาย สำหรับโพสต์ได้หรือไม่อ่าแล้วก็เลือกติ๊กไปตามความสะดวกของเรานะครับโอเคต่อไปถึงช่องนี้นะครับ การแท็กชื่อ การแท็กชื่อนั้นก็คือว่าเราจะอนุญาตให้คนหรือใครก็ได้ที่จะส่งภาพมาให้กับเราของเพจของเราได้หรือไม่ หากเราอนุญาตแล้วก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการการไม่ต้องการให้ใครรบกวน หรือไม่ต้องการที่จะสร้างความรกรุงรังให้กับเพจร้านค้าของเรา ตรงนี้เราก็ไม่ต้องอนุญาตนะครับ ในช่องต่อมาก็คือการส่งข้อความทุกคนสามารถส่งข้อความถึงเพจร้านค้าของเราได้ไหม ตรงนี้แน่นอนเราต้องอนุญาตนะครับ เพราะว่าเราเปิดเป็นร้านค้า อาจจะมีการติดต่อมาสอบถามถึงสินค้าการแจ้งการโอนเงินอะไรต่างๆ เราก็โอเคให้ อนุญาตให้ส่งข้อความถึงเราได้นะครับ โอเคเรียบร้อย มาถึงด้านล่างลบ ลบหน้าเพจของเรา ซึ่งตรงนี้จะเป็นการลบโดยถาวร โอเค เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก โอเคนะครับ ทีนี้ก็ต่อไปก็ที่ตรงข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นนี้ก็เมื่อกี้เราก็ได้เข้ามาดูแล้วก็มา จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีให้เลือกลงชื่อเพจเลือกชื่อเพจนะครับลงชื่อที่อยู่ สถานที่ร้านค้าชั่วโมงวันที่เปิดของเรานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าต่างๆเบอร์โทรศัพท์โอเคเราก็ลงไปนะครับ เรียบร้อยอีเมลหรือว่า เว็บไซต์ขายของของเราที่เรามีเว็บไซต์ของเราเองเราก็มาลงตรงนี้ได้นะครับโอเคเรียบร้อยครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเคครับต่อไปก็เป็นรูปประจำตัว ซึ่งรูปประจำตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตรงหน้า หน้าโปรไฟล์ของเพจเราก็คือตรงไทม์ไลน์นะครับหรือเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะ browse หาจากอัปโหลดจากเครื่องของเราหรือถ่ายรูป ด้วยกล้องตรงคอมพิวเตอร์ของเราเลยก็ได้นะครับ โอเคครับตรงนี้ก็ผ่านไป ต่อไปกันเลยนะครับ ตรงคุณสมบัตินี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับผมเป็นข้อมูลที่เราจะรับทราบไว้ ตรงเครื่องมือนะครับก็จะมีเครื่องมือว่าการโฆษณาใน Facebook การใช้ปลั๊กอินทางสังคมหรืออะไรต่างๆหากคุณมีบัญชีของ Twitter ด้วยเราสามารถที่จะเชื่อมโยง Facebook ของเราไปยัง Twitter บัญชี Twitter ของคุณได้นะครับการอัปเดตทาง Facebook ก็จะไปโผล่ที่ Twitter ของคุณด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดในการโปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เหลือก็จะเป็นศูนย์ความช่วยเหลือต่างๆหรือการหาข้อมูลเกี่ยวกับ การใช้ทาง Facebook นะครับผมโอเคอันนี้เราก็ ผ่านนะครับ ตรง ต่อไปก็คือบทบาทผู้ดูแลบทบาทผู้ดูแลก็คือตอนนี้ผู้ดูแลของเราก็คือเจ้าของเพจก็คือเจ้าของโปรไฟล์นั่นเอง แต่เพจนี้สามารถที่จะเพิ่มผู้ดูแลได้นะครับ อันต่อไปก็คือแอปแอปพลิเคชันต่างๆที่เราจะใช้ในการพัฒนาเพจของเราซึ่งตรงนี้คือหัวใจที่จะทำให้เพจของแต่ละคนร้านค้าของแต่ละคนแตกต่างกัน ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆหลายอย่าง ในแอปมาตรฐานที่ทาง Facebook ให้มานั้น จะยังไม่สามารถที่จะตอบสนองการทำธุรกิจหรือการขายของออนไลน์ได้เต็มที่ เราสามารถที่จะไปโหลดแอปดีๆมาใช้ในร้านค้าของเราได้นะครับเดี๋ยวจะได้อธิบาย ในบทต่อไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อที่ตรงโทรศัพท์มือถือซึ่งตรงนี้เองนะครับ สามารถที่จะให้คุณอัปโหลดรูปภาพ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของคุณได้ด้วยนะครับ มาที่เมนูถัดไปก็คือการเจาะลึก การเจาะลึกก็คือเป็นข้อมูลเชิงลึก ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะดูได้จนกว่าเราจะมีคนที่กดไลค์ในเพจของคุณตั้งแต่ ยี่สิบห้า คนเป็นต้นไป เมื่อ ยี่สิบห้า คนเป็นต้นไปแล้ว Facebook ก็จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่จะแสดงสถิติการเข้าชม การกดไลค์ การเยี่ยมชมเพจร้านค้าของเรา ซึ่งจะเป็นข้อมูลให้คุณได้เก็บ แล้วก็ได้วิเคราะห์ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งเปิดก็จะยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยจากการตั้งค่าหรือการใช้งานการตั้งค่านะครับ ทีนี้ลองมาดูเมนูแผงควบคุมด้านบนนี้นะครับ ถ้าเรากดแสดงตรงนี้นะครับ ตรงที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คือข้อมูลเชิงลึกตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาแสดงที่ด้านนี้อ๋อแต่ต้องมีคนที่จะต้องถูกใจเพจของคุณ สามสิบ คนขึ้นไปนะครับ โอเค ตัวนี้ Facebook ได้เปลี่ยนเป็น สามสิบ คน ก็ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือการแจ้งเตือนหากมีคนถูกใจคนที่เฟซอ่ะคนที่โพสต์ข้อความลงบนเพจของเรา ก็จะมีการระบบการแจ้งเตือนตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ การแจ้งเตือนจำนวนคนที่ถูกใจว่าใครถูกใจเมื่อไหร่ใครมากดไลค์ให้เราไปตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อความที่ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจได้ฝากข้อความไว้กับเราโดยตรง แล้วก็มาเช็คดูได้นะครับโอเค ตัวนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเราก็ซ่อนไว้ก่อนก็ได้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บก็จะหายไปแล้วก็จะเห็นเป็นหน้าเพจของเราเต็มๆ ต่อไปเรามาพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เพจของเราแตกต่างจากคนอื่นนะครับ แล้วก็เราจะเอาระบบหรือว่าเครื่องมือในการทำการตลาดช่วยเพิ่มยอดขายการบูสต์ยอดขึ้นมา โดยที่เรามีโปรแกรมหรือว่าเครื่องมือสำเร็จรูปใดๆ เราจะมาเสริมตรงนี้ได้หรือไม่ เราก็มาใช้ตรงที่เมนูแท็บนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเมนูแท็บหรือเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ซึ่งโดยแท็บมาตรฐานที่ทาง Facebook ให้มาก็จะมีอยู่ หนึ่ง รูปภาพ สอง ก็คือแท็บแสดงจำนวนคนที่กดไลค์เรานะครับ แล้วก็จากดูเพิ่มเติมก็ตรงข้างล่างนะครับ กดเครื่องหมายบวกก็จะมีแท็บเพิ่มเติมก็คือบันทึก แท็บบันทึกนี้ก็คือเราที่สามารถที่จะบันทึกข้อมูลหรือว่าลงรายการรายละเอียดสินค้า หรือสาระน่ารู้สำคัญสำคัญที่เราอยากจะเผยแพร่อยากจะแชร์ให้กับสมาชิกดูได้นะครับ แล้วก็แท็บวิดีโอ หากเรามีวิดีโอเรามาลงก็จะวิดีโอก็จะมาอยู่ในแท็บนี้นะครับ แล้วก็แท็บการสร้างกลุ่ม อย่างบางสินค้าบางตัวอาจจะมีกลุ่มโดยเฉพาะอย่าง Skyliner แล้วก็จะสร้างกลุ่มเป็นคนที่ชอบ Extreme X Game มาก็เป็นกลุ่มที่จะมาสนทนากันได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็มาเพิ่มมาเริ่มต้นที่การเพิ่มแท็บวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอลงไป โอเคครับวิดีโอก็โผล่ขึ้นมาตรงข้างบนแล้วนะครับ ซึ่งด้านบนนี้แต่ละแถวก็จะโชว์เมนูแท็บได้ สี่ ช่องนะครับ ตอนนี้ก็มี สาม ช่องนะครับ เราจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งก็ได้ก็เป็นช่องบันทึกกันแล้วกันนะครับเผื่อเราจะมีข้อมูลมีอะไรต่างๆที่จะมาแชร์ให้กับสมาชิกให้กับลูกค้าเราดูนะครับโอเคเพิ่มมาเรียบร้อยนะครับซึ่งอันนี้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแท็บ เมนูพื้นฐานที่มากับ Facebook เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเราก็ลองมาดูตัวนี้นะครับ สมมติว่ารูปภาพเราคลิกเข้าไป ในตรงนี้เราจะสามารถที่จะเพิ่มรูปประจำตัวสร้างเปลี่ยนรูปประจำตัวได้เปลี่ยนรูปปกได้แล้วก็สร้างอัลบั้มภาพซึ่งภาพจะเป็นภาพถ่ายสินค้าภาพถ่าย ต่างๆที่น่าสนใจที่คุณจะมาลงเกี่ยวกับสินค้าของคุณนะครับเราก็จะเราก็จะสามารถสร้างเป็นอัลบั้มได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ว่ากันไปนะครับไม่จำกัด ทีนี้ก็มาดูตรงวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ในช่องวิดีโอก็จะว่างอยู่ ซึ่งใน เมนูแท็บวิดีโอนี่เองเราจะสามารถเพิ่มวิดีโอได้ตรงแท็บนี้หรือไปเพิ่มในแท็บที่ว่าแท็บรูปภาพก็ได้นะครับก็จะมีคำสั่งให้เพิ่มวิดีโอนะครับตรงนี้เราอยากลงวิดีโอเกี่ยวกับสินค้าซึ่งสินค้าที่ยกตัวอย่างมาก็เป็น Skyrunner นะครับแล้วก็ เพิ่มวิดีโอลงไปนะครับ วิดีโอแล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับโอเคพอเราเลือก วิดีโอของเราเรียบร้อยก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็โอเคตกลงไปนะครับ ก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่าโอเคครับอัปโหลดวิดีโอของเราเรียบร้อยนะครับก็ แจ้งว่าได้อัปโหลดเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ข้อมูลลงไปนะครับสถานที่ที่เราถ่ายทำวิดีโอหรือว่ารายละเอียดต่างๆหากเรายังไม่มีวิดีโอเราก็อาจจะ ไปแชร์วิดีโอจาก YouTube หรือจากแหล่งวิดีโอที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับอาจจะเป็น วิดีโอที่แนะนำการใช้สินค้าวิดีโอแนะนำตัวอย่างสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับแล้วก็เอามาลงไว้ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลนะครับเราก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิดีโอของเราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยนะครับวิดีโอของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงช่องวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะให้ลูกค้าหรือคนที่สนใจคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ก็ลองลองกดดูนะครับผม อ่าก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับสามารถที่จะกดเล่นวิดีโอตรงนี้ได้เลย คล้ายๆกับตรงที่โชว์รูปภาพนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าอย่างตัวนี้ผมก็ขอยืมมาจาก YouTube นะครับรายการ กระบี่มือหนึ่งของช่องเจ็ดนะครับที่จะเอาที่มี เกี่ยวกับสินค้าของเรามาโชว์นะครับก็ขอยืมเข้ามาก่อนโอเคนะครับ โอเคครับเป็นนั้นว่าวิดีโอของเราใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ วิดีโอหรือว่ารูปภาพที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะมา โผล่อยู่ตรงไทม์ไลน์ของเรานะครับ ซึ่งตรงไทม์ไลน์นี้จะเป็นการสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ตัวไหนที่มาก่อนก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆ อย่างเมื่อกี้เราลงรูปภาพหน้าปกไปนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ด้านขวามือ ส่วนวิดีโอที่เราเพิ่งอัปโหลดมาก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ต่อไปถ้าเรามีรูปภาพมีกิจกรรมหรือว่ามีโพสต์ ต่างๆมาลง มันก็จะสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเน้นจุดที่สำคัญอย่างนี้นะครับว่าหากคุณมีรูปภาพหรือกิจกรรมหรือวิดีโอหลายๆตัวที่จะลงเนี่ย ให้คิดอย่างนี้นะครับว่าตัวไหนที่คุณเน้นที่สุด สินค้าตัวไหนที่เน้นที่สุด หรือทำกำไรได้มากที่สุด ให้เอาลงเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่า ภาพหรือวิดีโอที่ลงสุดท้ายนั้นจะได้อยู่ด้านบนสุดนะครับ จะอยู่ด้านบนสุดเสมอ ตัวไหนที่ลงก่อนก็จะขยับไปข้างล่าง ซึ่งจริงๆแล้วในเพจนี้ก็ จะมีแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะให้เรา เลือกได้นะครับว่าเราจะ ปรับตัวไหนอยู่บนอยู่ล่างได้แต่จะทำได้แค่ครั้งเดียว อย่างสมมติว่าเราลงภาพตัวไหนลงไปก่อนแล้วมันไปอยู่ด้านล่าง เราอยากให้มันขึ้นไปอยู่ด้านบน แล้วก็มาชี้ที่ตรงรูปภาพนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แก้ไข มันก็จะมีเมนูให้เลือกให้ปักหมุดไว้ด้านบนก็คือเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บภาพภาพนี้จะไปอยู่ด้านบนสุดตลอดเสมอนะครับ เพราะว่าเป็นการปักหมุดไว้ แต่ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าการปักหมุดนี้สามารถปักได้แค่ภาพเดียวเท่านั้น โอเคนะครับ เราก็ลองดูลองปักดูนะครับ ปักเสร็จเรียบร้อย อ่า เห็นไหมครับ พอปักหมุดปุ๊บภาพนี้ก็จะอยู่ด้านบนพร้อมมีสัญลักษณ์ว่าปักหมุดไว้ตรงนี้ ต่อไปไม่ว่าเราจะลงโพสต์ภาพวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ ภาพภาพนี้ก็จะอยู่ด้านบนเสมอ ซึ่ง เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ว่าภาพตรงนี้จะเป็นภาพสินค้า ที่เป็นสินค้าชิ้นที่ยอดนิยมหรือสินค้าที่ทำกำไรทำกำไรได้ดีที่คุณจะโปรโมทเต็มที่ให้ปักหมุดไว้ด้านบนนะครับ อ่าโอเค เห็นไหมครับวิดีโอตัวนี้เมื่อกี้อยู่ซ้ายมือ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ขวามือแล้ว มันจะสลับกันไปอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ นี่คือการใช้งานของไทม์ไลน์คนที่ปรับแต่งเพจมาเรียบร้อยรูปอยู่นี้อยู่ตรงนี้รูปนั้นอยู่ตรงนี้เรียบร้อย อย่าชะล่าใจเพราะหากคุณเพิ่มโพสต์หรือเพิ่มรูปภาพใหม่เข้าไป มันจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งทันทีนะครับ โอเคครับผม สมมุติว่า เราเอาวิดีโอตัวนี้ไว้ข้างบนแทนกันละกัน ปุ๊บ โอเคนะครับ อ่าวิดีโอจะมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ เราก็ปักหมุดไว้ ทีนี้จะมีลูกเล่นอันที่สองอีกหนึ่งสำหรับรูปภาพสำหรับการโพสต์ภาพหรือวิดีโอก็คือการไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือการขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ อย่างผมอยากจะไฮไลท์ภาพนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้ตรงรูปดาว สักครู่นะครับ โอเคมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มีจะภาพนี้จะมีแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้จะขยายเต็มหน้าจอนะครับ ซึ่งลูกเล่นหรือแอปพลิเคชันนี้จะมีให้แค่ สอง ตัวเท่านั้นก็คือการปักหมุด ซึ่งสามารถปักได้ตัวเดียว สอง การไฮไลท์ภาพก็สามารถทำได้แค่ภาพเดียวเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแถบใช้งานทั่วๆไปของเพจของ Facebook นะครับ ซึ่ง คนมีเปิดเพจมาก็จะมีตัวนี้เหมือนกันทั่วๆไปนะครับ ครับสำหรับเนื้อหาการตกแต่งเพจก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในเนื้อหาของบทต่อไปเราจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ร้านของเราแตกต่าง และดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ